ผลสำรวจของนิด้าโพลนะคะพบว่าประชาชนส่วนใหญ่ค่อนข้างเชื่อว่ามีความพยายามของพรรคร่วมรัฐบาลในการล้มรัฐบาลภายใต้การนำของนายกเศรษฐาทวีสินค่ะจากผลสำรวจดังกล่าวนะคะอาจเป็นการเชื่อมโยงสถานการณ์ที่คุณทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีนะคะได้พาดพิงไปถึงบ้านป่ารอยต่อสร้างความวุ่นวายในรัฐบาลเศรษฐาค่ะ แต่หากย้อนกลับไปนะคะในช่วงที่สภามีการพิจารณาร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะก็มีข่าวลือสะพัดออกมาค่ะว่าจะมีการปรับพรรคพลังประชารัฐนั้นออกจากการเป็นพรรคร่วมรัฐบาลค่ะแต่คุณเศรษฐาเนี่ยได้ปฏิเสธข่าวดังกล่าวนะคะว่าไม่เป็นความจริงค่ะรวมทั้งคุณภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นะคะแกนนำของพรรคเพื่อไทยเองเนี่ยก็ยืนยันว่าได้พบและพูดคุยกับร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในฐานะเลขาธิการพรรคพลังประชารัฐแล้วก็พูดคุยกันดีไม่มีปัญหาอะไรค่ะ ซึ่งหลังจากนั้นนะคะสสพรรคร่วมรัฐบาลนะคะก็ได้โหวตรับหลักการร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะในวาระแรกผ่านไปด้วย สามร้อยสิบเอ็ด เสียงเป็นที่เรียบร้อยค่ะล่าสุดในวันนี้ค่ะร้อยเอกธรรมนัสนะคะได้เข้าพบนายกรัฐมนตรีที่ทำเนียบรัฐบาลค่ะโดยได้ชี้แจงว่ามารายงานสรุปการดำเนินงานในส่วนของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ตามปกติเป็นประจำทุกสัปดาห์นะคะโดยที่ร้อยเอกธรรมนัสเนี่ยได้ให้สัมภาษณ์นะคะว่าได้ยืนยันกับนายกรัฐมนตรีไปแล้วค่ะว่าพรรคไม่ได้มีปัญหาอะไรและได้ขอบคุณนายกนะคะที่ให้สัมภาษณ์สื่อว่าจะไม่มีการปรับพรรคพลังประชารัฐออกนะคะพร้อมกับเตรียมเป็นเจ้าภาพจัดรับประทานอาหารของพรรคร่วมรัฐบาลในครั้งต่อไปค่ะนั่นก็ทำให้มีการวิเคราะห์กันว่ากระแสข่าวลือที่ออกมานะคะว่าจะปรับพรรคพลังประชารัฐพ้นจากพรรคร่วมรัฐบาลนั้นนะคะอาจจะเป็นการตีปลาหน้าไซหรือว่าเป็นการโยนหินถามทางค่ะกระนั้นนะคะก็ไม่มีใครคาดการได้ค่ะว่านะคะถึงแม้ร้อยเอกธรรมนัสนั้นจะได้พูดคุยกับนายกรัฐมนตรีเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่บ้านป่ารอยต่อนั้นจะสงบนิ่งหรือไม่รวมทั้งคุณทักษิณนั้นจะคิดอย่างไรค่ะแต่ที่น่าสนใจค่ะแม้สถานการณ์นะคะจะโฟกัสไปที่พรรคพลังประชารัฐค่ะแต่กลับมีปฏิกิริยาที่น่าสนใจออกมาจากพรรคภูมิใจไทยค่ะภายหลังจากการโหวตร่างงบประมาณประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะจู่ๆค่ะคุณชัยชนกชิดชอบเลขาธิการพรรคภูมิใจไทยนะคะลูกชายของคุณเนวินค่ะครูใหญ่แห่งพรรคภูมิใจไทยโพสต์เฟซบุ๊กค่ะว่าได้แสดงตนและโหวตเห็นชอบร่างงบประมาณเช่นเดียวกับสสพรรคภูมิใจไทยทุกคนแต่เกิดผิดพลาดทางเทคนิคขึ้นเกิดอะไรขึ้นในพรรคภูมิใจไทยหรือไม่เป็นเรื่องที่น่าติดตามกันต่อไปค่ะรวมทั้งสัญญาณในการปรับคณะรัฐมนตรีที่อาจจะมีขึ้นในช่วงเดือนกันยายนหรือเดือนตุลาคมที่จะมาถึงนี้ค่ะ